ManNature Ultrasonic Hydroxy เครื่องล้างผักผลไม้และเนื้อสัตว์ ผู้ช่วยที่จะทำให้การล้างทำความสะอาดอาหารสะดวกสะอาดยิ่งขึ้น ด้วยระบบการล้างแบบไฮดรอกซิลไอออนที่ทำงานควบคู่กับระบบอัลตราโซนิก ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับการล้างผักผลไม้ในอุตสาหกรรมการส่งออกที่สะอาดหมดจด สามารถล้างสารเคมีตกค้าง ยาฆ่าแมลง กำจัดเชื้อแบคทีเรีย ไข่หนอน พยาธิที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ตัวเครื่องมาพร้อมระบบอัจฉริยะ ใช้งานง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ยุ่งยาก ประหยัดเวลา ManNature Ultrasonic Hydroxy เครื่องล้างผักและผลไม้ คุณภาพระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมส่งออก แต่ราคาหลักพัน สนใจสั่งซื้อได้ทาง พอดี คอลเซ็นเตอร์ โทร ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม